สวัสดีครับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu ครับวันนี้เราก็อยู่กับคุกกี้โอเกนะครับผมกับเซตเป็นผัดด้วยน้องไทม์นะครับผมเซตที่ผมเจอในจัดอันดับ ranking ในเกมมานะครับเป็นคือเจ้าตัวเซตที่ใช้ผสมเป็นน้องไทม์หรือผู้รักษามิติเวลาเนี่ยผมก็อยากลองมาตั้งแต่วันแรกแล้วแต่วันแรกผมยังไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้สมบัติอะไรและแต้มประมาณไหนนะครับอันนี้คือเกมเขาได้จัด ranking มาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ใน M3 นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าใน patch ล่าสุดใครไม่ทราบนะครับว่าเจ้าตัวสมบัติสำรับไพ่ครับสมบัติอันแรกที่ผมใส่เนี่ยเขาจะมีการปรับเจ้าตัวสมบัตินี้ให้มันดีขึ้นด้วย ฉะนั้นผมเป็น patch เนี้ยหลังจากที่เพิ่งจัดอันดับ ranking ได้1วันนะครับในหลายๆ M แลนะครับ เจ้าตัวสมบัตินี้มีการใช้ทดแทนเจ้าตัวสมบัติดาบค่อนข้างเยอะมาก ฉะนั้นผมก็เลยอยากลองเจ้าตัวนี้ด้วยก็คิดถูกนะครับที่รอก่อนวันหนึ่งแล้วค่อยมาลองเซตนี้นะครับผมนะโดยที่แต้มเนี่ยแต้มสูงสุดที่เจอที่ในจัดอันดับ ranking ในเกมก็คือ514ล้านนะครับที่เจอที่แบบที่เขาจัดไว้นะครับผมนะซึ่งผมอยากลองเพราะผมจะได้รู้ว่าเจ้าตัวสมบัติสำรับไพ่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันดีกว่าสมบัติดาบมากน้อยขนาดไหนเพราะว่า meta สมบัติดาบกับเครื่องยนต์เนี่ยหรือ meta สมบัติดาบเนี่ยเราเห็นกันมานานมากแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยถามเรื่องของแนะนำสมบัติหน่อยผมก็เลยอ่ะลองดูแล้วกันส่วนสมบัติสำรับไพ่จะดีกว่าดาบไหมเนี่ยอันนี้ผมยังไม่สามารถตอบได้นะครับคือใจผมนะตอนนี้ผมว่ามันดีกว่าแต่ผมอยากจะรอ confirm อีกสักวันหนึ่งวันสองวันอะไรเงี้ยน่าจะ confirm ได้ว่าดีกว่าไม่ดีกว่านะครับผมนะฉะนั้นก็ใครที่มีอยู่แล้วก็เก็บมาก็ เต็มทำเอาแล้วกันช่วงนี้มันมีกิจกรรมแจกด้วยนี่นะครับผมโอเคตอนนี้เราขึ้นโหมดรัฐไทม์และเซตนี้นี่ก็รูปแบบการเล่นไม่มีอะไรมากเพราะว่าเราก็เคยทำคลิปเซตนี้ไปแล้วนะครับผมแต่ตอนนั้นใช้ผัดสมเป็นเชสช็อกโก้อันนี้เป็นผัดน้องไทม์เนี่ย เจ้าตัวผัดตัวนี้ก็จะดีกว่าเชสช็อกโก้หน่อยว่าโอ้มันเล่นง่ายนะครับเชสช็อกโก้เดี๋ยวโหเล่นผัด2ครับใน M3 M4 คือเล่นโคตรยากเลยนะครับต้องแบบต้องเป๊ะมากนะครับน้องไทม์เนี่ยถ้าที่ผมดูคลิปของชาวเกาหลีมาเนี่ย ไม่ต้องเป๊ะก็ใช้ skill สุดท้ายทันนะครับแต่คลิปของชาวเกาหลีเนี่ยไม่ได้ใช้สมบัติเซตนี้ไงแต้มมันก็เลยจะไม่ได้เยอะเท่าเซตนี้นะครับผมนะโอเคนะครับอันนี้ผมก็เล่นจนคล่องและน้องเออเกนะครับเป็นตัวที่แต้มค่อนข้างสูงเลยนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีคลิปรีวิวลงต่อด้วยเช่นกันนะครับผมนะ อันนี้คือผมรอให้เกมเขาจัดระดับ ranking จะได้แบบว่าฟันธงได้เลยว่าน่าปั้นไม่น่าปั้นนะจะเป็นข้อมูลที่ชัวร์แล้วนะครับ 100% โอเค ลุยต่อครับ นี่แล้วก็เจ้าตัวเซตนี้เนี่ยเมื่อกี้ผม test ไปตาหนึ่งถ้าเทียบกับสมบัติดาบเนี่ยณจุดเดียวกันแต้มมันเยอะกว่านะแต้มมันเยอะกว่านี่ขนาดเราใส่เครื่องยนต์อาจจะเพราะว่าเจ้าตัวคุกกี้ตัวโอเกเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวที่แบบพุ่งอะไรมากคือเป็นตัวที่วิ่งธรรมดาเยอะเรียกว่าวิ่งธรรมดาหมดเลยดีกว่าไม่มี skill พุ่งมันก็เลยอาจจะเหมาะกับสำหรับไพ่มากกว่ามันอาจจะต้องอยู่ที่เซตด้วยผมก็เลยจะรอดูเรื่องนี้ก่อนว่าน้องไทม์เนี่ยเล่นกับสำหรับไพ่เดี๋ยวไว้ถ้าน้องไทม์เนี่ยผมเห็นตอนที่อัดคลิปนี้ครับไอ้มันมี M มันจะมี M land บาง M2 เนี่ยไอ้น้องไทม์เนี่ยยังใช้สมบัติดาบอยู่ผมจะรอวันหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าถ้าวันหนึ่งน่าจะมีการเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเราได้รู้กันนะครับ แต้มดีจริงเจ้าตัวสำรับไพ่นะครับผมนะมาแบบว่านึกจะโหดก็โหดเลยนะทีมงานปรับแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย แล้วไม่เคยผมก็ไม่อยู่ในสายไม่เคยอยู่ในสายตาผมเลยนะครับผมนะ อย่าไปเนี่ยแม้แต้มช่วงนี้เยอะมากนะครับผมนึกภาพง่ายๆว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยปกติผมเล่นแต้มจบเนี่ยในคลิปที่แล้วมันประมาณ3 3 3 4 6 3 4 7อะไรพวกเนี้ยไปดูคลิปนี้กันว่าไม้แรกจบเท่าไหร่นะครับเนี่ยไม้แรกจบ349เกือบ350นะครับก็เยอะกว่าล้าน2ล้านเลยนะครับฟังดูอาจจะไม่เยอะแต่มันเยอะนะครับมันเยอะมันเยอะยิ่งโอ้โหนั่นแหละนะครับ ต่อไปเลยผัด2เป็นน้องไทม์นะครับ ฟึบนี่เซตนี้เล่นง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> มันจะมีหลายมันแทบไอตัวเนี้ยทุกเซตแหละนะครับเอาน้องไทม์ไปผัด2เนี่ยแต้มมันจะดูดีกว่าแต่เอาไพ่ไม่เอาน้องไทม์เล่นไปไม้หนึ่งเนี่ยแต้มจะดีกว่านะครับไอ้จุดเมื่อกี้จะเป็นจุดระวังนิดนึงคือเมื่อกี้ผมมีตาหนึ่งที่ test ไปครับ <laughs> โดดเลยขวดเลือด <laughs> มีพลาดไปบ้างใครจะลองเล่นเซตนี้ก็ระวังไอ้จุดเมื่อกี้ผมก็เลยสังเกตใครสังเกตเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้โดดอะไรหวือหวามากอาจจะพลาดเยลลี่ไปบ้างแต่เอาชัวร์ก่อน <laughs> เสียพลาดอีกผมพลาดมา2รอบแล้วนะครับมันพลาดได้ง่ายๆเลยมันเป็นช่วงที่น้องทำใช้ skill blink พอดีนะครับมันแตกได้เลยอ่ะจะ ลืมเก็บขวดเลือดนี่คือแตกเลย <laughs> อย่าไปครับอย่าไปครับ โหแต้ม high score เดิมผมทำไว้52ล้านไม่เยอะนะเผลอๆผมเล่นตอนนี้อาจจะแซงแล้วมั้งเนี่ย ไม่แซงหรอกเพราะว่าไอ้ของเดิมผมก็513ไอ้510 513ไม่น่าจะแซงไม่น่าจะแซงนะครับผมปึ๊บ นี่ครับ blink ครับ blink blink นี้นะครับชอบจังหวะการ blink มากเลยก็ยังเป็นตัวที่เล่นแล้วก็ยังฟินอยู่นะสำหรับน้องไทม์เนี่ยนะ แต่น้องไทม์เนี่ยต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเห็นจะมีเห็นเขาจะมี season guild อะไรที่มัน จัดแบบทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมเห็นแวบๆถ้าหลังจบทัวร์นาเมนต์น่าจะเป็นแบบมีสิทธิ์ที่จะเป็น Dragon Legendary สูงมากน่าจะเดือน2เดือนนี้นะครับแต่เดือน2เดือนมันก็เป็นเวลานานอยู่นะสำหรับบางคนหรืออาจจะไม่นานสำหรับบางคนนะครับ อันนี้คือเป็นการใช้ skill ปิดท้ายแล้วนะครับ โอ้แต้มจบนี่510ถึงไหมเนี่ยถึงอยู่นะครับ510สบายๆเลย ฟึบ512นะครับแต้มเยอะมากนะสำหรับเซตนี้ นะจุดประสงค์หลักก็คือมาลองเซตน้องโอเกนะครับแล้วก็มา test เจ้าตัวสมบัติสำหรับให้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ